สวัสดีครับ วันนี้พบกับงานช่างเล็กๆเกษตรแฮปปี้นะครับ ตัวนี้วาล์วมันเสียครับผมก๊อกมันเสียแล้ว ผมก็เลย เปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเป็นตัวไหนแบบเดิมนะครับมาดูกัน ผมใช้แบรนด์นี้นะครับผมแบรนด์อะไรเนี่ย EIDOSA นะครับผมแบรนด์นี้ เรามาดูกันว่าหน้าตาข้างในเป็นไงบ้างดูกันครับ เป็นหัววัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่สองหัวครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าครับว่าหน้าตาเขาจะเป็นไงนะครับ อาจจะต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ เพราะว่าขาไม่เหมือนเดิม แล้วก็มีขา นี่ครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่โอเค อันนี้สามารถยืดได้ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่ไงยืดสูงขึ้นได้ โอ้ เจาะบนตัวนี้ ครับเรามาต่อกันกับเมื่อวานครับสำหรับงานช่างเล็กๆเกษตรแฮปปี้นะครับเมื่อวานเราขาดอุปกรณ์ไปตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวนี้ครับตัวปิดเปิดก๊อกนะครับวันนี้ไปจัดการมาแล้วครับ เรามาลุยกันต่อเลยครับไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งฝักบัว นะครับ ด้านบนแล้วก็ฝักบัวเล็กนะครับ ต่อตรงนี้แล้วก็ก๊อกน้ำนะครับ มีตัวเปิดปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย อันนี้ของเขาเสร็จแล้ว แต่ผมต้องการต่อกับน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะดูวิธีแล้วก็คือนั่นเอาท่อน้ำก๊อกน้ำตัวนี้ต่อเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่น คือจ้ำกับสายนี้นะครับ แล้วเอา สายน้ำอุ่นออกมาเข้าตรงนี้โดยใช้สายตัวนี้นะครับผมจะเปลี่ยนต่อนะเปลี่ยนใหม่ ทำสเต็ปของผมดีกว่านะครับ อย่าลืมใส่ประเก็นทุกครั้งนะครับ การน้ำรั่วนะครับอ้าวนี่มีแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสน้ำกันว่า น้ำยังไหลอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดวาล์วน้ำแป๊บนึงครับผมก็ เปิดน้ำแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำออกมาเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเราต่อได้ค่อนข้างดี แต่ผมใช้แค่มือหมุนนะครับ ผมจะใช้คีมหมุนหน่อยเพื่อให้มันแน่นขึ้นอีกนิดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเทสน้ำก่อนเลยนะครับอ้าวลองเทสฝักบัวนี้ดู มาแล้วครับโอ้โห ขึ้นบนขึ้นล่างก่อน เอาข้างบนก่อนนะครับ ไปให้มาฝักบัวเล็กก่อน นี่มาแล้วครับ โอเค ถ้าเราไม่ใช้น้ำอุ่นก็แค่ปิดน้ำอุ่นนะครับ นี่เปิดนี่ปิด ทีนี้เราจะโชกขึ้นข้างบน เรียบร้อยครับผม ผมอาจจะเบาไปนิดครับ ผมต้องไปเปลี่ยนปั๊มให้แรงกว่านี้นะครับ น้ำหมดแล้ว ข้อดีสำหรับ ยี่ห้อนี้ก็คือตรงข้อนี้ครับ มันสามารถยืดได้หดได้นะครับสำหรับในกรณีที่มีการปูกระเบื้องแล้วข้างบนไม่ได้ปูนะครับ แล้วก็มันใช้ความยาวพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เหมาะสำหรับบ้านที่มีปูกระเบื้อง2ชั้นนะครับ ก็จะสวยงามครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้งานช่างเล็กๆเกษตรแฮปปี้ต้องขอลาก่อน เดี๋ยวคราวหน้ามีทำอะไรตรงไหนอีก เดี๋ยวผมจะทำเล่นให้ดูครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ